ถังกรอง 60 ลิตรตัวนี้เป็นระบบเข้าล่างออกบน หลังจากเราปิดปั๊มแล้วเราก็จะปิดวาล์วตัวนี้เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนเข้าไปในบ่อ จากนั้นเราก็ลำเลียง หินที่ใช้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรียออกมาล้างด้วยน้ำในบ่อนี้นะครับห้ามล้างด้วยน้ำประปา ลำเลียงออกมาจนหมด จะเห็นใยกรองละเอียด ข้างล่างก็จะเป็นใยกรองหยาบ นี่ครับ1 อาทิตย์ สภาพของใยกรองละเอียด นี่ครับใยกรองหยาบ1 อาทิตย์ผ่านไป เกลอะมากเลย แผ่นใยกรองหยาบตัวนี้สามารถล้างได้ส่วนใยกรองละเอียดทิ้งไปเลยครับข้างล่างสุดนั้นผมยังใส่ไว้ด้วยหินสตาร์ หลายก้อน เปิดระบายน้ำออก ให้สกอตไบรท์ขัด ครับตักน้ำในบ่อนี้แหละมาล้าง หินกรอง มาเรียงลง จากนั้นเอา ใยกรองหยาบ คลุมลงไป ตามด้วยใยกรองละเอียด ล้างหินภูเขาไฟ ด้วยน้ำในบ่อปลา ล้างลวกๆส่วนใหญ่หินภูเขาไฟนี้ไม่ค่อยสกปรกอยู่แล้ว ก็เรียง พอเรียงเสร็จเราก็ปิดวาล์วนี้ เปิดวาล์วนี้ แล้วเปิดปั๊ม เสร็จหน้าที่